เอาบี
ครับ
เจ้าป่าครับ
แป๊บหนึ่งได้เด้อเดี๋ยวผมคิดให้เสียเดียวเลยครับ
ให้บีได้หลายแน่เด้อ
อ่า
เดี๋ยวค้นหากระตังก่อนเด้อ
ผมตายเพราะเอาเลี้ยง
ไปไปไป
เฮ้ย อีนี้จากกันไปแล้ว
ไป
เร็ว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  ผมจะเห็น โอ้ย โอ้ยบักขามเอ้ยมึงพากูไปลักเขามาที่นี่มึงจะหาเลี้ยงให้กูเข้าคุกเข้าตารางที่นี่
ก็บอกแล้วผมบอกผมมีวิธี
วิธีซ้ำเนี่ย
ครับวิธีนี้เด็ด
ได้มาคือพากูแลนกันนะ
เห็นผลเลย เห็นผลเลยวิธีนี้คืออยากกินก็คือได้กินน่ะ อืม
เอา
ฮะ เห็นเห็นไหมนี่แกเห็นไหมนี่ ฉันโอ้ยอยากอยากให้กินขนาดไหนเนี่ย
เห็นแล้ว กูแลนจนเมียหมดเนาะ
เนี่ย โอ้
โอ้ยตกอกตกใจหมดว่ะ พี่
อุ้ย เฮ้
นี่นี่อย่างอีก
ไม่ได้ไม่ได้นี่
ฮะ
ไม่ได้ไม่ได้นี่
โอ้ย ลังมันพาก่อนไปเฮ็ดหยังดอกมันเขาเรียนจนหู รูปหูใหม่
อันเขาซาเปิ้งเปิ้งติ
เออสั่งแล้วได้ถุงเนี่ยแลนเลยไหม
อืม
เงินกับพ่อใจ
โอ้ยโอ้ยมาแล้วสวัสดีครับผมปุ้ยเจบีชาแนลครับ
สวัสดีครับผมอาหลัง เจ บี Channel นะครับ
ครับผมกะ พ้อกันอีกแล้วครับผมอาจารย์อ๊อดลืมดาครับอีหยังมาอีกเนาะบ่ได้เนาะ
ลืม
มันรบกวนยามกูกินย่ำมือใดก็ได้
มือนี้ มือนี้มือนี้สลองเลยนี่
สลองหยัง
เอา ผมได้ลูกเดเมียกำลังตั้งครรภ์นอนๆเออสลองนี่ข่อยมูเจ้าห้าเนื้อ
ฮะ
อ่
ข่อยสลองต้อน
อ่ะ
า
รับลูกเลย
เราไปสีกันย่ำใดวะ
จักรู้กันเด่น
โอ้ยสีกันยำขึ้นนั่นละ
รู้กัน
โอ้ย
เอาเลยเอาเลยมือนี้มือนี้เขา อยู่ช่องรักนี่
แม่นบ่
จ่าบอยเจบีเรคคอร์ดชาแนล
โอ้
เขามาลักกินเงินเพิ่น
ข่อยบ่ฮู้เด้นี่
ลำเลยดิครับงั้นน่ะ
ข่อยบ่ฮู้เด้นี่ว่าอยู่ช่อง
ว้าย
ปาด
จันไว้
เรือไว้ทำไม
รีคอร์ด
อืม
โอ้ เพียเปาะมา
ใช่ไหมพ่อใหญ่
ซีนไม่ไหม
แม่นแม่น
กว่าจะได้มานี่ลำบากเลยครับ
อืม
ต้องวิ่งนะ
โอ้ยข่อยเรียนจนว่าเนาะ
เออ
เบิ่งสภาพผมเป็นแต่คนมีเงินไปซื้อเนี่ยซื้อหยังเนาะ
อุ้ย
เบิ่งแน่เสียก็เสียก็ขาด
อีหลีอ่ะ โอ้ย
เรียนจนว่าได้มาหันอยู่ในตลาด
อืม
สั่งแล้วได้เขาสั่งใส่ถุงให้
อืม
แลนเลยบ่เนี่ย
ก็บอกอยากกินนอกก็ยิพาไปก็ยิพาไปเลี้ยงไง้
โอ ยพาไปแล้วก็
นี่แหละมีวิธีผมมีวิธีไง
โอ้ใส่วิธีนี่ดิ
ครับวิธีนี่เด้
โอ้
โอ้ดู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 เดี๋ยว
โอ้มาเด้อขวดเลย
พี่ปุ้ยแก นี่แหละ โอ้เนียงามดีเนาะ
วิธีนี่เสี่ยงดีดิ
อืม
มันเสี่ยงว่ะ
อืม ไม่เสี่ยงดอก
โอ้ยเสียงแต่แสบก็เอาไปยัง
อ๋อเอาก็เอาว่ะยังไงมันก็เอามาแล้ว
อืม
อืม แซ่บตัวบาดนี้เฮา เฝ้ากินซ้ำคนบ่ทันหลาย
เออนั่นละบอกหกคูณสี่นั่นนะ
อันนี้มันคืออะไรนี่พ่อใหญ่นี่
ฮะ
ฮะขี้
เพียเปาะ
อาจารย์น็อต
เพี้ยต้น
เพียเปาะขี่มัน
นี่
อืมอย่าปากเขาสิกินอยู่
เออ
โอ
เอา
้
เอาเอาถ้วยน้อยมาให้แน่
อืม
เฮ็ดหยัง
สดเอาเลย
โว้ย
อะไรนี่
เจ้าจะว่าข่อยข้อแข็ง
โอ
นี่
้
ของเสียบเจ้าบ่ฮู้ติ
ปาด
โอ้ยเจ้าก็จับแหนเอาติ
เอา ลุยเลยเป็นหยังเอา
มันก็อย่ามันแตก
ฮะ
เล่งก่อนนะเล่งก่อนครับ
ใส่ถ้วยนี่สดบุเลยเด้นี่ โอ้นี่
อืม
เพียเปาะครับ
เนื้อดีนได้เลยพี่น้องเป้ย
ไหนมานี่ผมแก้ให้
อืม
ขนาดมีดปาดยังบ่อยากขาดมันสิเคี้ยวแหลก
หืม โอ
อืม้
มา
เอาลุย
ขอคำนี้ก่อนเถอะเว้ย
บ่ต้องพูดแบบน้ำเพียง เจียวนี่โอ้ยแสบเลี้ยวหดเล็บแล้ว
นั่นก็ว่าแล้วมันจะแตก อืม เจอแก้วเลย
โอ้
ว้าว
โอ้ยขี้ไหล
เต็บ
โอ้หกหมดแล้วนี่เอา
อืม
จังที่ก็ได้เอา
อืม
ได้ได้ได้
อืม อืม
ไหนซิมดูครับ
อือหือ นี่ครับ ขี้เพี้ยของแท้ครับผม
แซ่บ ตับหวานมั้ย
ตับก็หวานเนื้อก็สด
อืม อร่อยครับอร่อยหม้อโล่งเลยครับตอนนี้
มาเด้อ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 ผู้ใดอยู่ไกลมาเด้อมาเด้อ กระตุ่มลมสิบสี่
อื
อืม
ม ทั้งขี่ทั้งใส่ไว้อยู่ด้วยกันเลยเนี่ย
บ่กินน้ำเด้อบ่กินดอกเด้
อืม
ฮะ
ฉันบ่กินดอกเด้
โอ้ยหว่าง
<laughs>
สุดยอดครับ
โอ้
โอ้
พี่น้องเขาไปใส่เบิด
ทั้งขี่ทั้งใส่ว่ะ เขาไปแต่เมื่อคืนเขาถีบไฟไว้ผู้เดียว
อืม เจ้าบ่ได้ไปนั่งเฝ้าเขาสีมันวะ
บ่ได้ไปนั่งเฝ้าเขาสีมันนี่
อืม
คนนี้มานั่งมาคนเดียวบ่
อืม
อืมบ่ละ กินนี่กินนี่มึงกัน
เออ
อืม
นะ
อร่อยครับ
เดี๋ยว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  กินใส่ก่อน ใส่ครับ
เปิด
บ่บ่แนมเลย
อืม
อืม
อันบานนี่อืม
เป็นยังไง
เสียบอยู่ครับแต่ว่ากินมันก็คือว่าเหรอ
โอ้ยกพริกแก้วไหมนี่
กินฉี่ ฮะ
ยกพริกแก้วไหม
เดี๋ยว
อืม
เอ้ยว่าสิสดแก้วพี่น้องมึง อืม
นี่ กินฉี่มันครับฉี่งัวนี่มันฉี่มัน
โอ้ยมัน
อืม
อืม
อืม ไว้พูดได้ลอยแมงวันไปพุ่น
อืม ลูกพี่เขาใจปะ ลูกบ่มาไงปะ
ฮะ
อยู่บ่อยไหม
พวกเราไปตั้งมื้อเช้าพุ่นเด้
อยากจะมา
แล้วบ่เราสิมาค่ำๆวันนี้ยังบ่ทันเห็นมาอยู่ไปก็รองัวพุ่นงัวพี่อยู่
บ่อะไร เอาได้ของดีมานะ
อืม
มาอยากกินน้ำ
อืม
โอ้เสียบอยู่ผู้ใดเฮ็ดเจียววะ
อืม
อืม
แซ่บ
เชฟไหนเหรอเชฟปุ้ยอะครับ สุดยอดเลยครับ โอ้โห
ว้าว
เอา
มันต้องห้องจริงมันแซ่บ
ตกใจหมด
โอ้ก็ตกใจหมดแล้วหอยมันก็ได้ฮะฮะ
ตกใจหมดเลยยัน
มาเด้อขวัญเอ
มาเด้อขวัญเด้อ้
ย อยู่กับเดียกับโตเด้อ
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้
ไว้ ใครก็ลืม
เอ้า
โอ้ยังงี้นะครับ
ข้าว
ตามแม่แกครับอืม
อืม อย่างนี้ต้องให้ อาจารย์อ๊อด โอ้
อ
อืมื
ม
เป็นยังไงตอนใหญ่ๆอร่อยไหมอร่อยหม้อร่อง
แซ่บ
โอ้ <laughs> เสียม
จิ้มที่แรก
สะใจ
หืม
จิ้มที่แรกว่าบ่ขม
โอ้ขม ทำไมล่ะ
บัดนี้ขมจน
มันใช่นี้
อืม
<laughs> เดี๋ยวไหนลองชิมดูตอนใหญ่ๆอย่างนี้เนี่ย
เอาเลย
อืม
กูน้ำลายไหลครับพี่น้อง
ปอบบ่นี่
<laughs> บอก อืม
โอ้ย
ข่อยยังบอกแล้ว
ว่า
ผมตายเพราะเอาเลี้ยง
ว่า
กินเนี่ยมันต้องกิน สดๆจังซี่
อืม รสเดียวนะ
อืมครับแต่ละพวงเนี่ย เนี่ย
อืมครับ ครับ
คุณนะ
โอ
นี่เป็นเนี่ยพวกเขาเนี่ยสดๆครับโอ้เป็นใจกินของคนครับผม
้ ครับผม
นี่พวงละร้อยครับผม
เนี่ยจานรส
อืม
อืม
ตับตับ
ตับหวาน
แมน
โอ้สุดยอด
ไม่หวานกว่านี้ก็น้ำตาลปี๊บเลย
นี่คืออย่าง มันหวานคนละแนวนะ
เตี๋ย
เดี๋ยวอัน มันก็กินฉี่มันก็แก้
เอาแก้ข้าวเอาเออเอาเอา
แก้เหม็นฉี่กันนะแก้ข้าวกัน อันนี้ก็เป็นน้ำเปล่าธรรมดาแหละครับ
อืมเอาเจริญพร โอ้ยพี่น้องเอ้ย
โอ้ ไหนลองชิมตับดูครับมันจะอร่อยไหม
เอา มันบ่แม่นแนวซิมเนี่ย
หืม
กินเลย
ลองทำท่ากินดูก่อนครับ
ลุย
ลองทำท่ากินดูก่อน อืม
อืม
หวานดีเลย
อืม
อืม
แนวหมูตัวแนว
อืม
อืมอืม แม่นี่เหรอ
จริงๆอืม
อืม จริงๆแล้วครับอืม
อืม
จริงจะไหนแกก็ไหน
หืม
อืม
จริงไหน แกน่ะแกน่ะ
โน ฉันนี่ ไม่ใช่คนโคราชหรอก
คนโคราช
เอ้าเมื่อวานนี่ก็ยังบอกกันอยู่คนอำเภออยู่ในเมืองน่ะอำเภออะไร
อำเภอเมือง
อาจารย์ยังบอกผมอยู่
อำเภอขอนแก่น
อืม
ว้ายเป็นบ้าเดี๋ยวอำเภอขอนแก่นยังไง
ตำบลบุ
อืม
ตำบลบุรีรัมย์ อืม
โอ้
แต่เฮ้ย
อุ้ย
เอ๊ะมาจะใส่เอกสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเฮ้ย
สวัสดีคร
โอั้มาแล้ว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 
บ ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ
จานใหญ่มาแล้ว
นั่งถ่ายอยู่น้ำลายไหลยั่วยั่วยั่ว
อืมสุดยอด
ว้าว
ยังอีกแล้วบ่เนี่ย
แซ่บโอ้ย้
โอ ยตัวผมตกกระจายหมดเลย
โอ้โห
อืม
ต่อต่อต่อ
โอ้
โอ้
ข้อยก็ตกใจคือกัน
นั่นดิ <laughs> บ้าแบบว่าไอ้ตัวไงเสียงเลยดิ
เออ
อืม
มาบ่ให้ซุ่มให้เสียงเลย
อืม นั่นดิ
อุตส่าห์นั่งรอตั้งนน
โอ้
ว้าว ยังแซ่บ
โอ้ย เจ็บย้อนหลัง
เสียมากินอีกมากินอีก กินหลายๆ
น้ำครับ อืม เพชรดาครับอร่อยก็อร่อยครับ
เป็นยังก็ เป็นยังก็
อร่อยก็
บ่ได้ใส่แมงดา
นะ
แมงดาบ่ได้ใส่
ภาษาโคราช <laughs> ภาษาโคราชอาจารย์
โอ้ตี
โคราชกันเองก็บ่ต้องเกรงใจกันคือกันนะ
อันนี้ ใจเย็น
ก็คือศรีสะเกษ
อืม
อืม
กันเอง
อืม อันนั้น อันนั้นกันเองบ่ต้องเกรงใจกัน
อืม
อันนี้โคราชกันเองก็บ่ต้องเกรงใจกันคือกันใช่ไหม
ใช่ครับผม
อืม
อืม
แม่นครับ
ต้องเกรงใจกันดอกดอกมีดอกดา
จากภาษาหนึ่งครับอันนี้ มันจากเกาหลีฟังมาก็งูเรื่องหนักว่าเลย
เนาะ
โอ้
ซีโยฮงโกย
อันยังไงจะเยอะ
เฮ้ยเจ้าต้องไปเรียนภาษาไทยไหมอีกเจ้ามาจากเกาหลี
เห็นไหมล่ะ ฮะ
อืม
ต้องเรียนพิเศษ
ลูกสาวอยู่
อืม
โอ้
นี่ครับอืม
เอา ลามต่อเลยครับตอนนี้
เอา
อันนี้บอกพี่น้องไปยัง
อืม อุ้ย
เอ๊ะ สวัสดีเพิ่นแล้วแต่ว่าบ่ให้ส่วนเพิ่นมากินน้ำดิ
อืม อืม
อันนี้ เขากินเนี่ยสลองเลยเนี่ยผมได้ลูกได้
อื
กำลังกำลัง
ม
กำลังตรวจพ่อจ้าเออ
ครับ อืม
ผู้ได้หลานใหม่ป่ะ
กำลังพอครับ
เออ
อืม
โอ
เพิ่นจะได้ลูกไหมผู้ไหมอีกวะเนี่ยครับมื้อนี้ก็
้ โอ้
สลองต้อนรับ
ฉลองต้อนรับจานปุ้ยครับผม
ลอง
อืม
แล้วกำลังสิมีน้องใหม่อีกผู้หนึ่งครับผม
แม่นครับ
ใช่ครับ
ตัวนี้ก็อยู่ในท้องอยู่
นี่วันไปหลักสูบมาเดี๋ยวมันจะขึ้นสองขีด
ฮะ
อืม
มันจะขึ้นค่าวันนั้นติ
ขึ้นสองขีดแล้วเนี่ยตรวจเหนียว
ป๊าด
ขึ้น ตามจริงต้องขึ้นสามขีดไหม
สองขีดครับพี่น้อง
อันนี้แมนแมนครับแมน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 ความจริงครับผม
สองขีดสองขีดครับผม
ข้อแล้วมาแล้วครับหลังจากปล่อยไปหลายปีแล้ว กาดี
สมใจปะ
สมใจครับแต่ได้ลูกสร้างจะสมใจกว่านี้เดี๋ยวสิ
ได้คักๆบ่เนี่ย
ออกอ่าว่าหัวฟังเป็นระยะระยะ
อืม
อืม
อันนี้ครับเพชรอันนี้
ฮะ
จากพี่ลาน้องแล้วบัดนี้
โอ้
เพชร
เพชร
ดีใจแล้วได้ลูกแล้ว เอ้ามื่อนี้ผู้ข้าปุ้ยเจบี้พระเอกหนุ่มหน้าใสใบชราจากพี่ล่าน้องไปก่อนสวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บ
ครับผมผมจะรถร้อยสี่หรือว่าลืมดากอ่ะที่ขอลำล่าก่อนครับผม
ครับ ครับผมอาหลัง เจ บี Channel นะครับ
อืมนี่ครับ
ขอบคุณครับผม
นี่ก็เป็นน้องไม้กันครับ
ครับ
อืม
ดันกันพี่น้องบ๊ายบาย
ครับกำลังดันกันขึ้นเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ซอยกันอยู่ครับผม
ครับ